เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะเราต้องซ่อน killer วันนี้เชี่ย killer ตัวยังใหญ่เลย ไม่ได้ละไม่ได้ละเราจะต้องไปหา อ๋อ เราต้องหาชิ้นส่วนปะ Run from killer โอเค นี่อาจจะเป็นที่ที่ killer เกิดก็ได้นะ อุ้ย มีผู้บาดเจ็บเต็มเลยสวัสดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยสัสฮะ ตัวยังใหญ่เลย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย เราต้องค่อยๆเก็บ ไอ้พวกของไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ยประตูเปิดแล้ว เชี่ย killer ยืนมอง ไปเร็ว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  ฮึบ เรียบร้อย เราหนีรอดจาก killer ได้แล้ว รอรอบต่อไปนะ เฮ้ยแต่อยากเป็น killer บ้างวะเป็นไงวะ เป็นได้ปะเฮ้ย นี่เหรอ killer เชี่ยทำไมหน้ามึงแบบ ไม่มีฟันด้วย เอ้ยมีว่ะ แต่เป็นฟันแดงๆนะ นี่อะไรกองไฟ อ้อ ไม่แล้ว <laughs> กองไฟแผดเผา เอาละครับ ตอนนี้กำลังจะเลือก killer แล้ว อ๋อไม่ใช่เลือก ต้องโหวตว่าจะเอา map ไหน โหวตไงวะ อ๋อ ต้องเหยียบนะ โอเค งั้นเราเอา map นี้ เอาไม่ทัน ไม่ทันแล้ว เอ้ย ใครได้เป็น killer หวยออกที่หวยตกที่ใคร เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยนิดเดียว กูกลัว กูกลัว killer จริงปะเนี่ย เชี่ยผมกลัว killer ตัวนี้ว่ะ โอเค เราต้องไปซ่อนนะ เราเก็บ โอเค เฮ้ย ที่นี่ที่ซ่อนดีนะ เราอาจจะแบบ อยู่ตรงนี้ได้ไหมเออ อยู่ตรงนี้ได้นะ นี่อย่างนี้นะ โอเค เฮ้ย นี่หรอ นี่เป็นทางออกปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราหาก่อน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ นะ ใครมาขุดบิตคอยน์เปล่า เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียง นั่นไง เชี่ยมีคนโดนฆ่าตรงนั้น เฮ้ยมันอย่าไปดิ แล้วเพื่อนเราจะไปทำไมอะ ไปดูเหรอ เชี่ยเชี่ยเชี่ย อยู่ไหนอะ ข้างล่างโอ้ยเชี่ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ทำอะไรผมนี่ทำอะไรผม เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันตามมามันตามมา เชี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย จะผ่านแล้วเดี๋ยวเรารีบเก็บของแล้วรีบไปเลยเชยกูวิ่ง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  จะอยู่ทำไมจะอยู่ทำไม ไง เฮ้ยแล้วเราจะช่วยไงอะ เราช่วยได้ปะ เราอาจจะไปช่วยได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไล่เก็บของก่อน <laughs> ห่วงตังห่วงตัง นี่ แต่ไม่ต้องห่วงนะผมว่า killer น่าจะ ได้ยินเสียงใกล้ๆนี่เอง งั้นเราหลบข้างบนดีกว่า เชี่ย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  อะไรอ่ะ เชี่ยมันฆ่าอย่างนี้เลยนะ โอเคงั้นเราไปหาที่หลบดีกว่าทุกคน ผมว่า อยู่ที่นี่ไม่น่าปลอดภัย โอเค มือโผล่ปะมือโผล่ปะมือไม่โผล่นะ โอเค อ๋อเราสามารถย่อได้ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็ขี้ขลาดดิ จริงปะ งั้นเราออกไปดีกว่า ไปช่วยคนดีกว่าไปช่วยเพื่อน อุ๊ย ได้ยินเสียง ฮึบ เปิดประตู นี่ ห้องนี้อุ้ย ข้างหลังเราเลย เราสามารถ <laughs> ชื่อตัวใหญ่เอ้ยเฮ้ย อะไรอะ คืออะไรมันอยู่แถวนี้เหรอ เชี่ยอยู่ข้างล่างเลย ไปช่วยได้ปะวะ เราไปช่วยดีกว่า โอ้โหมาแล้ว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  ชิบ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  เราหลบตรงนี้ หลบตรงนี้มันไม่น่าเห็นนะ เห็นปะ ไม่น่าเห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ตูดเอ้ย กระจอกว่ะ เนี่ยหลบตรงนี้ โอ้ผมบอกเลยผมอยู่ได้เป็นนาทีอ่ะจริง เฮ้ยมีเพื่อนล้มอ่ะเราไปช่วยได้ปะ อยากไปช่วยเฮ้ยเสียงอะไร อ๋อมันอยู่ตรงนั้น โอเคงั้นเราลงท่อเลย เราหนีลงท่อเลย อย่าพามันมาดิชิบหายแล้วไง หลบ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  นอนไว้นอนไว้นอนไว้อย่าตื่นนะ อย่าตื่นนะเฮ้ย ประตูเปิด โอเคเราไปเลยเราไปเลยไปเลยเราไปเลย เราไปเร็วเราไปแล้วเราไปแล้ว มันจะมาปะ มันจะมาปะ มันจะมาฆ่าเราปะ ไม่ฆ่านะ งั้นเราไปเลยนะ ปลาร้า เอาว่า ไปได้กล่องด้วย ได้อะไรอะ ได้อะไรอะ เอาเราได้มีดใหม่อ่ะ น่าสนใจ โอเคแล็ปท็อปขายให้หมดตอนนี้เราได้เงินละ ไอ้เฟี้ยวเฟี้ยว ไงเลือกตัวอยากเป็นอะ โหน่าจะยากนะ อีกแล้ว คนเดิมอีกแล้ว ทำไมอะทำไมไม่ลงที่เราอะ หรืออันนี้มันเติมวะ ชิบหายแล้วไงแล้วไอ้นี่มันฆ่าคนไปเยอะด้วยดิประเด็นอะ มันฆ่าคนไปเยอะมากอะรอบที่แล้วคือแบบเหลือแค่2อะแล้วเอาไงอะ จะรอดปะวะ เอ้ยทางนี้มาได้ เฟี้ยวเฟี้ยว killer อยู่นี้ปะ ปึ๊บขอของก่อน เอาของจากข้างบนก่อนครับไม่รู้ว่า killer มาหรือยัง นี่ไงมีกล่อง เอาไปส่งมีด โอเคมีของอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย ได้ยินเสียง เก็บของเก็บของ โอเคครบแล้ว เราขึ้นไปไงอึ๊บ อึ๊บ โอเค งั้นเราจะอยู่ในท่อแล้วกัน หวังว่าในท่อจะไม่มีใครนะ เชี่ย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  เชี่ยเชี่ย คืออะไรอ่ะ มันอยู่ข้างนอกนี่เหรอเชี่ยเชี่ยมันมาแล้ว หนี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  เพื่อนเพื่อนอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นที่ผ่าเลยเพื่อนเข้าท่อไปแล้ว เพื่อนเข้าท่อไปแล้ว เชี่ย มานี่มานี่คานมานี่ คานมานี่ เพื่อนมึงคานมานี่ดิ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันหมายปองมันหมายปองมันหมายปองเชี่ยมันหมายปอง ไอ้เหี้ย คือมันโหเสียงโดนฆ่าเยอะมากเลยอะ แสดงว่าฆาตกรตัวนี้โหดมากเลยเว้ย ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างอะ ตอนนี้มันไล่ฆ่าทุกคนอยู่เว้ยทุกคน ทำไงดี เราจะไปช่วยเพื่อนยังไงให้ทันวะ ประตูทางออกก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเอ้ย เชี่ยมันเห็นเรา มันเห็นเรา อุ้ย เชี่ยนี่มาจากไหนวะตกใจ เมื่อกี้มันเห็นเราแต่มันไม่ขึ้นมาฆ่าเราอะ ทำไมวะ ไหน ทำไมตรงนี้ขึ้นไม่ได้เหรอเอ้ยตรงนี้ก็ขึ้นได้นี่แต่มันไม่มาฆ่าไป เฮ้ยพวกมึงล่อมาทำไม ล่อมาทำไม เราหลบตรงนี้หลบตรงนี้ <laughs> มองเราไม่เห็นหรอกอย่ามองกูเลย ไปมองที่อื่นเถอะ เฮ้ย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  เชี่ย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  มองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกู โอเค ตรงนี้มีเพื่อนที่บาดเจ็บปะ ไม่มีเลยอะ คืออะไรมันฟันแล้วมันซ้ำเหรอ ใช่ปะ เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนี่ เฮ้ยฆาตกรติดเหรอ จริงปะเนี่ย ฆาตกรติดเหรอ อ้าวหวาน หวานกูละ หวานกูละ ช่วยเลย ช่วยเลยฆาตกรติด <laughs> เอ้ย ฆาตกรติดทุกคน ฆาตกรติด หวานละเนี่ยยืนมองเลยฮะ โอ้โหตอนนี้มัน จ้องเราเนี่ยโอเคงั้นเราจะยืนมองมันตรงนี้นะ ฆาตกรติด โอ้ยสงสารว่ะสัตว์ นะเป็นคนเลวก็งี้นะครับนะเป็นคนเลวเป็นคนเลวก็จะเจออย่างนี้นะครับน้องๆหนูๆอย่าเป็นคนเลวนะครับถ้าเป็นคนเลวจะติดไม้ <laughs> ถ้าเป็นคนเลวจะติดไม้นะครับจำไว้ เอาว่ะสบายแล้ว นี่ไงประตูทางออกเปิดแล้ว โอ้โห รอช้าอยู่ใหญ่ไปละ ไหนเปิดกล่อง เปิดกล่องเปิดได้ปะ open เอาทำไม open ไม่ได้อะ เอ้า open ไม่ได้อะ ก็กด open ไงต้องซื้ออีกเหรอ อ๋อช่างมัน โอเคนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถบอกได้นะครับไปละ
ไอ้เหี้ย